สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับปี 2542 นะครับผมเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นบล็อกประคำ19 เม็ดนะครับผมหนานะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีการแยกบล็อกหลักๆก็คือประคำ18 เม็ดแล้วก็19 เม็ดนะก็คือเม็ดประคำตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีแบ่งแยกเป็น บางกับหนาบางกับหนาก็คือ ขนาดของเหรียญนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขนาดหนานะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แยกกันก็คือ ผดนะครับผมผดเนี่ยถ้ามีเนี่ยจะมีบริเวณไหล่ตรงนี้นะครับหรือว่าเป็นพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมถ้าเป็นบล็อกผดเนี่ยก็จะมีราคาที่ หย่อนสุดนะครับผม ส่วนบล็อกนี้ที่นำมาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นบล็อกนิยมสุดท็อปสุดก็คือบล็อก19ประคำ19 เม็ดหนานะครับผมก็คือเม็ดประคำ19 เม็ดนะครับแล้วก็ขนาดเหรียญหนาไม่มีผดนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหลักของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเลยเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับผมปี 2542 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมรูปทรงเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปทรงไข่แล้วก็มีหูด้านบนนะครับผม ตัวเหรียญเนี่ยไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูที่ใบหน้าของหลวงปู่นะครับผม ใบหน้าลึกคมชัดนะครับดูรายละเอียดการแกะบล็อกสวยงามนะครับผมเบ้าตาลึกคมชัดนะครับมีเม็ดตากลมนูนทั้งสองข้างนะครับผมนี่ให้ดูใบหน้าท่านชัดๆเลยนะครับผม เส้นหน้าผากเป็นเส้น ริ้วคมชัดนะครับผมรวมถึงนี่เห็นไหมครับเส้นผมหรือว่าเส้นเกศาที่อยู่ด้านข้าง นี่เป็นแฉกเป็นริ้วคมชัดเจนนะครับผมดวงตาล่องแก้มรอยย่นต่างๆนะครับผมขยับมาทางซ้ายมือนิดนึงจะมีการตอกโค้ดนะครับโค้ดเนี่ยจะตอกบริเวณพื้นเหรียญทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะตอกชิดกับใบหูของท่านนะครับโค้ดเห็นไหมครับ บริเวณพื้นรอบๆโค้ดเนี่ยที่โดนแรงกระแทกเนี่ยก็จะปูดบวมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม นี่ใบหน้าลึกคมชัดแบบนี้นะครับจดจำพิมพ์จดจำใบหน้าของท่านนะครับผม เลื่อนลงมาที่ลำคอเห็นไหมครับเป็นเส้นเป็นสันคมชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีเป็นเหมือนเส้นริ้วๆเห็นไหมครับ นี่ กระดูกไหปลาร้ารวมถึงบ่าหรือว่าไหล่ของท่านอันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม่มีผดนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ นี่ เส้นจีวรนะครับผมเป็นริ้วคมชัดเจนนะครับแล้วก็บล็อกประคำ19 เม็ดก็คือนี่ครับเม็ดประคำตรงนี้ครับนี่ที่อยู่ตรงสังกติของท่านนะครับผมก็คือ19 เม็ดนะครับก็จะเป็นเม็ดกลมนูนแบบนี้นะครับผมนี่ มี 18 แล้วก็ 19 เม็ดนะครับ เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับผมบริเวณโบตรงนี้นะครับ นี่ จะมีชื่อท่านอยู่นะครับผมหลวงพ่อหมุนนะครับ ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นแท่งคมชัดนะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณโบนะครับ ตรงพื้นเหรียญเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกให้เห็นนะครับผม นี่เห็นไหมครับเป็นเส้นริ้วๆตัวอักษรจะต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับนี่ไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับ ตัวโบคมชัดเจนนะครับผมนี่ แบบนี้นะครับ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมพื้นผิวเหรียญเนี่ยแน่นตึงนะครับนี่เรียบตึงแบบนี้ ด้านบนหูเหรียญเป็นแบบนี้นะครับผมมีเป็นเหมือนดอกจันอยู่ด้านบนนะครับผม นี่ ขอบเหรียญเนี่ยจะตั้งชันสูงนะครับผม พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับนี่ให้ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับ ใบหน้าคมชัดเจนการแกะบล็อกสวยงามนะครับสำหรับเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับผม นี่ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีถุงเงินถุงทองอยู่นะครับอันดับแรกเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับปิ้นมาเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผมแล้วก็รอบๆหูเหรียญเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับคมๆนี่วิ่งในแนวขวางนะครับผมหลายๆเส้นเลยมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านบนด้านขวา ด้านซ้ายแบบนี้นะครับปิ้นมาแบบนี้นี่แบบนี้นะครับผม ตัวอักษรด้านหลังนะครับหมุนเงินหมุนทอง999 ล้านนะครับ ตัวอักษรต้องเป็นแท่งแล้วก็เป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นเล็กน้อยนะครับผมตัวดอกจันต่างๆมีความลึก โนนเด่นนะครับไม่ตื้นไม่เบลอวัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมแล้วก็มาดูรายละเอียดตรงถุงเงินถุงทองนะครับนี่ ตัวเกลียวเชือกที่มัดเนี่ยเห็นไหมครับ จะต้องเป็นริ้วเป็นเส้นชัดเจนแบบนี้นะครับเป็นแฉก และไม่มีผดบริเวณถุงเงินถุงทองนะครับผมตัวอักขระตัวยันคมชัดตัวถุงเงินถุงทองเนี่ยก็จะมีมิตินูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญแบบนี้ นี่ ขอบเหรียญด้านหลังเนี่ยก็จะคมลึก เห็นไหมครับตั้งเป็นสัน นี่สูงชันแบบนี้เหมือนด้านหน้านะครับผม นี่ครับ พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับมีเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มให้เห็นเป็นระยะนะครับ นี่แบบนี้ นี่เกลียวเชือกเห็นไหมครับมีมิติคมชัดนะครับไม่ทื่อเห็นไหมครับเนี่ยพื้นผิวเหรียญเขาก็จะเรียบตึงไปนะครับจุดที่นูนขึ้นมาก็คือตรงบริเวณนี้เห็นไหมครับตรงถุงเงินถุงทองนะครับ นี่แบบนี้ ประคำ19 เม็ดหนานี่ แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับเห็นไหมครับ บล็อกหนาเนี่ยตัวเหรียญเนี่ยเขาก็จะหนาแบบนี้นะครับผมตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมเนี่ยตัดลงมาประมาณ 70-80% แล้วก็ฉีกขาดตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบ้างนูนต่ำนูนสูงสลับกัน นะครับจุดที่ฉีกขาดเนี่ยก็จะเป็นคลื่นๆไม่สม่ำเสมอกันนะครับผม เนี่ยตัวฟันตัดเขาจะเห็นชัดเห็นไหมครับเป็นเส้นนูนใหญ่เล็ก ถี่ห่างสลับกันไปนะครับผม นี่ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งชุดคล้ายๆกับขอบสตางค์นะครับผมนี่ตรงช่วงนี้ นี่ครับ แล้วก็ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับตัดแล้วก็ฉีกขาด นี่ ตัว ที่ฉีกขาดก็จะยุ่ยๆเหมือนกระดาษทรายนะครับ ตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบ้างแบบนี้ นี่ครับ เป็นขีดเป็นเส้นเป็นร่องสลับกันไปนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราหันข้างเหรียญไหมครับเหรียญเขาจะไม่บวมออกมานะครับจุดที่นูนออกมานี่คือใบหน้าของท่านนะครับแล้วก็ตรงบริเวณถุงทองนะครับผม นี่พื้นผิวเหรียญจะต้องเรียบตึงไปนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผม นี่ดูเส้นสายการแกะบล็อกเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนต่างๆตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับนี่เม็ดประคำเราก็นับเอาว่าเป็น18หรือ19นะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับปี 2542 นะครับผม เป็นบล็อกนิยมสุดก็คือบล็อกประคำ19 เม็ดหนานะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ